อ่าเล็กถอนแล้วอ่ะทำไมนะมีปัญหาอะไรเช้าเนี่ย
ไม่สนุกแล้ว
ทำไมหนูทำไมว่าใครทำไม
หมู
มุกทำไม
พาทุกคนทำตัวไม่ดีบนรถ
ไม่เชื่อ
เปิดเพลงเสียงดัง
อืม
แล้วก็ดื่มน้ำอ้อยบูด
อืม
ทำก่อความวุ่นวายในรถ
นี่
มีผม
นี่นี่พูดว่าตัวเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมเลย มุกเป็นคนทำถามบังหมัดได้ คนขับรถ พี่ตั้มพี่แพนพี่กัน
แล้วจะให้ทำไงจะให้ทำอะไร
ด่ามุก
ก็ไม่ต้องไปด่า
บ่นมุกเลย
ไม่บ่น
พี่ผมยังโดนบ่นเลย
ก็เราดื้ออะ
ดื้อตรงผมดื้อมาแล้วดื้อนานมาแล้ว
เนี่ยแต่เช้าเนี่ย เช้าเนี่ยใครให้กินแป้งอย่างนี้ใครให้กินอย่างนี้ทำไมไม่กินอาหารที่มันมีประโยชน์
เอาไม่ได้สั่งไม่ให้กินหรอก
ไม่ใช่กินไม่ได้มันเป็นแป้งนมอย่างนี้กินได้ยังไงอ้วนตายเลย กินไข่เดี๋ยวนี้
ว่ามุกก่อนว่ามุกก่อน
ว่าทำไม นี่ไม่นี่คือลูกสาวที่ไม่เคยทำตัวมีปัญหาใดๆเป็นเด็กดี
ไม่ได้ทำอะไรประเด็นถ้าถ้าหนูผิดหนูจะพูดแต่หนูไม่ได้ทำอะไรอะ
ใช่เห็นไหม
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตาแดงแป๊บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะโดนนะไม่ใช่น้อยนะไม่ใช่แค่โดนว่าทำตัวไม่น่ารักนะโดนนี่ว่าชอบไปใส่ร้ายคนอื่นเขาด้วยนะ
ไม่ได้โกหก
ไม่ต้องกินเลยเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกิน
แม่ดูตา
จะเอายังไง
เลย อ่ะเอาไง
แม่ดูตา
อ่ะยังไง
ตาหนู
จัดการเลยจัดการเลย เอายังไงเอายังไง
แม่ แม่บ่นแม่บ่น
บ่นใครบ่นแกนะสิ
บ่นผมทำไมเรา โอ้ตาใสจริงตาผมใสกิ๊กเลย
กินเข้าไปไข่อะแป้งไม่ต้องกิน
แม้ว่ามุกสิ
ไม่ว่า
จะยังเจอกันอยู่ไหมพูดความจริง
เด็ก
ทุกอย่างที่ผมพูดมาเป็นความเท็จครับ
เออเป็นคนขี้โกหกใช่ไหม
ใช่ผมโกหกทุกอย่างเลยครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้
เออ
ก็
ไปหาหมอวันไหนดีอะ
ก็ได้อะได้เลยอะ
แปลว่าหลังจากวันเนี้ย จะไม่เกเรละ
โอ้โหไม่มีคำว่าเกเรคำว่า
แต่ตะกี้เพิ่งโกหกนะ
ไม่ใช่ทีมฉันไง
อยากจะให้ลักกี้ไม่ได้ลักกี้หรอ
ก็นี่ไงมันอยู่มุกใส่ได้นะ ใส่แขนเลยโอ้ย
อ่ายไปแต้วเข้าครับ
อันนี้
ใช่ใช่
แล้วอันนี้
อ่า โอเค ถ่ายสามคนสามคนเหรอ
ถ่ายสองคนเลย
โอเคนับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม